เราเติมน้ำมันแล้วก็เอาของออกทุกอย่างแล้วร้อยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็น น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนตอนนี้เป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเราเติมเราก็จะเติมให้มัน เติมเข้าไปเลยครับ ให้มันเต็มเหลืออยู่ประมาณขอบด้านล่างนี่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ปิดฝา นี่ครับ อันนี้ มันจะมีที่ตัว กด ล่อน้ำมัน หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกแยกครับตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ยต้องกดได้หลายรอบหน่อย กดกดเข้าไป ให้น้ำมันมันเต็มก่อน ครับ มือกด มือบัง ครับ เนี่ย ดูจนกว่าน้ำมันมันจะเต็มตรงนี้น้ำมันนะ พอน้ำมันเต็มแค่นี้ก็พอครับ อันนี้ส่วนตัวที่เปิดเราก็จะเปิด เวลาจะสตาร์ท เราจะกดลง ตัวนี้ครับเวลาใช้งาน ตัววงกลมนี้ก็ มันเป็นศูนย์ครับเป็น off อันนี้ open ก็เป็นหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่งก็คือ อันนี้เปิดใช้งาน อันนี้เป็นปิด ครับ เวลาสตาร์ทเครื่อง นี่ครับสตาร์ทเครื่อง เราก็จะสตาร์ทมัน ดึงขึ้นตรงๆนะครับ ดึงขึ้น เป็นนี้ โอเคครับ หาที่จับ โอเคครับ โอเคครับครั้งแรก สักพักติดแล้วครับเนี่ย เสียงนิ่มมากเบามาก เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ พาลูกปลูกป่าครับ พอดีเราตัดหญ้ามาสักพักแล้วครับ หลังจากใช้เครื่อง เมื่อวานนี้ วันนี้เรามาตัดอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามีปัญหาคือเวลาที่ตัด ไปโดนต้นไม้หรือว่าโดนอะไรครับ ใบมันจะงอไปเลยครับ งอมากเลย เบี้ยวไปเลยครับเบี้ยว ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ยังไปปกติ ดูใบที่งอ เบี้ยวเลย นี่ใบครับ มันไปชนพวกต้นไม้ตอไม้ครับแต่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นใบ อันนี้แทนพอดีซื้อมาด้วย เป็นใบวงเดือนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะดีแบบกว่ากันแบบไหนครับ ใบตัดหญ้า รายละเอียด โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใบกันครับ ไปนะครับ เราก็ต้องมาถอดน็อตใช้นี่ครับประแจเบอร์ 10ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนครับ มันมีอยู่3ตัวครับ1 2 3เราถอดน็อตออกมา โอเคครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองกัน แต่เราไปลองกันแล้วนะครับรู้สึกว่าใบแบบวงเดือนนี้จะตัดดีมากครับทั้งต้นไม้ทั้งหญ้าไม่ค่อยติดอะไร แล้วก็เบามากเลย ส่วนหนึ่งเพราะว่าเหล็กถูกเจาะให้เป็นรูๆด้วยเยอะครับ แล้วก็ที่มันตัดเยอะๆได้ดีๆเพราะว่าตรงใบตัดมันจะมีเนี่ยคมมีดหลายๆอันติดเต็มไปหมดเลยก็ทำให้ตัดได้ง่ายขึ้นกว่าตัวนั้นโอเคครับ ถือว่าโอเค คุ้มค่า เบามากสตาร์ทครั้งเดียวติด แนะนำเลยครับ ต้องอายุการใช้งานต้องดูอีกที แต่ก็ไม่ได้ใช้งานหนักมาก ก็มีนี่ครับตัดหญ้า ป่ามันรกมากเลยครับที่ปลูก เดี๋ยวเราจะตัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดสวนครับ มันมีฝนมันตกเยอะมากเลยนี่ฮะป่ากระถินเยอะมากโอเคเราค่อยๆตัดแล้วเราจะปลูกต้นไม้กันโอเคครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ฝากติดตามพาลูกปลูกป่าด้วยครับขอบคุณมากครับ